แผ่นรองเมาส์ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามกลับมาอีกครั้งทั้งลายเส้นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในแผ่น จะมีเซอร์ไพรส์อะไรด้านในอีกเนี่ยไปรับชมรีวิวพร้อมกันกับเฟซกันค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear ทุกท่านด้วยนะคะ ในคลิปนี้เล่นเอาเฟสตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ เพราะ LOGA ออกคอลเลกชันใหม่เป็น LOGA X PUCK มาในคอนเซ็ปต์ Keep Calm and Play More Games ก่อนจะไปแกะกล่องกันเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวแล้วก็unbox กันเลย ลักษณะกล่องเนี่ยก็จะเป็นตามปกติเลยนะคะ ที่MANTRA ของทาง LOGA เนี่ยจะมาเป็นแบบนี้ แต่ที่พิเศษค่ะก็จะมีการสกรีนไว้ด้วยว่าเป็น LOGA X PUCK รวมไปถึงลายด้านในที่มีแซมๆอยู่ตรงรอบๆกล่องค่ะ เห็นแค่นี้ก็ว้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ฝาด้านในเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายอยู่แล้ว รวมไปถึงบทความคอนเซปต์ของแผ่นรองเมาส์ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทาง LOGA ที่เขาร่วมออกแบบกัน และรวมไปถึงลายด้านข้างกล่องด้วยนะคะ บอกเลยว่าสุดมากทุกคน ใครเป็นสายเก็บคอลเลกชันเนี่ยตัวเนี้ยไม่ควรพลาดเลยนะ แค่กล่องก็ดูดีมากแล้วอะจริงๆ แค่เก็บกล่องรวมกันทุกๆคอเนี่ยก็มีมูลค่าแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของด้านในกันบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นสติกเกอร์เลยค่ะ รอบนี้ในแผ่นเนี่ยมีมาให้หลายตัวเลยนะคะ ใครจะไปแปะอะไรก็ได้ และในกล่องพระเอกของเรามาแบบจัดหนักจัดเต็มแผ่นรองเมาส์ค่ะ ขนาดใหญ่มากทุกคน ดูความหนาของน้องเขาซะก่อน สีสันนี่จัดหนักมากๆ เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวนะคะ วางไว้ก่อนมีของแถมอย่างอื่นอยู่นะในกล่องเนี่ย เริ่มจากน้องหน้ายักษ์อันนี้ค่ะ มีคำว่า LOGA ด้วยจริงๆ น้องคือแผ่นหอมนะคะ การดีไซน์สวยมากทุกคน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเทคขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำศิลปะไทยไประดับโลกเนาะ ทาง LOGA ก็จะใส่มาแบบนี้เป็นประจำนะคะ พวกแบบถุงหอมหรือว่าแผ่นหอม และของแถมอย่างสุดท้ายนั่นคือ keycap จัดมาให้ถึง 6 อันเลยค่ะในซีรีส์นี้ถือว่าของแถมพอใช้ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวแผ่นรองเมาส์กันดีกว่า เอาตรงๆก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มรีวิวตรงส่วนไหนก่อนดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายกลิ่นแผ่นรองเมาส์ที่ติดมาจากแผ่นหอม หรือจะเป็นเรื่องของขนาดสีแผ่นรองเมาส์นี่ก็ฉูดฉาดได้ใจจริงๆ ขนาดเฟซมี LOGA X Joe The Secret Agent เนี่ยสียังไม่ได้แผ่นเข้าขนาดนี้เลยนะคะ ตัวนี้นี่แบบมีหลายโทนมากๆ งั้นเฟซขอเริ่มเรื่องของสเปคอะไรอย่างนี้ก่อนละกันค่ะ ขนาดแผ่นรองเมาส์ตัว MANTRA นี้จะเป็นขนาดพิเศษนะคะ 85 เซนคูณ 40 เซน ความหนาจะอยู่ที่ 4 มิลค่ะ ทำการเย็บขอบด้วยด้ายสีดำมาให้เรียบร้อย ก็จะช่วยเรื่องของระยะการใช้งานเนี่ยยาวนานมากขึ้น และบริเวณด้านหลังแผ่นรองเมาส์เนี่ยก็จะมียางด้วยนะคะ ไว้กันลื่น กันแผ่นรองเมาส์ขยับตอนเราใช้งานไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้ แต่เฟซไม่แน่ใจข้อมูลเรื่องของชนิดผ้าที่เขาใช้นะคะ ถ้าใครเป็นสายใช้แผ่นรองเมาส์แบบเลื่อนทั่วไป เล่นเกมบ้างนิดหน่อย หรือว่าไว้ทำงานเนี่ยเฟซรู้สึกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะลื่นๆ แต่ถ้าเป็นสายเกมเน้นลื่นจ๋าๆเนี่ยก็ลองดูการทดสอบในคลิปเอานะคะเฟซลองสไลด์ให้ดู สลับมาดูเรื่องของลายกันบ้างค่ะถือว่าเป็นพระเอกสำหรับคลิปวิดีโอนี้เลย ทีมแผ่นรองเมาส์ของเขาจะเป็นการนำศิลปะไทยมารวมกับ parody เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม สถานการณ์ต่างๆในโลก รวมถึงในบางประเทศด้วยนะคะ ประเทศไหนก็ไม่รู้ลองคิดคิดเอาเนาะแล้วก็จะมียักษ์ค่ะที่เป็น main หลักเหมือนกับเวอร์ชัน1เลย ถ้าลองสังเกตแต่ละจุดจะมีเรื่องราวซ่อนไว้น่ารักน่ารักเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองคริปโตเคอเรนซีโควิด แล้วก็เรื่องของเกมด้วยค่ะ ก็ธีมเขาว่าเป็น Keep Calm and Play More Game เนาะจะหลุดกรอบได้ยังไง ถ้าทุกคนลองดูนานๆเนี่ยจะเห็นสีเด่นๆอยู่ก็จะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีแดงก็สีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็นการหยิบโทนสีมาใช้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของทางคุณพักนักวาดภาพนี้นั่นเอง เฟซรู้สึกว่าแผ่นเนี้ยลายจัดเต็มมากๆ แค่เอามานั่งดูนั่งมองด้วยนั่นมันก็คุ้มแล้วอะถ้าใครเป็นคนแบบชอบงานศิลปะนะ แล้วก็ขอชื่นชมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทาง LOGA เลือกโรงงานสกรีนสีมาได้ชัด แล้วก็โทนเข้มได้ใจมากๆ เก็บรายละเอียดแม้กระทั่งเงา หรือว่าเป็นลายเล็กๆ อันไหนที่ไม่น่าจะเป็น detail ได้ น้องก็ยังสกรีนมาติดอ่ะทุกคน แล้วแถมว่าชัดด้วยนะ สกรีนขนาดนี้แผ่นผ้าก็ยังดีอยู่เฟซชอบตรงนี้มากๆ ขอยกให้เป็นแผ่นรองเมาส์ที่น่าเก็บแห่งปีอีกอันนึงเลยค่ะ ถ้ามาเจาะลึกของแถมนะคะเฟซขอเริ่มที่สติกเกอร์ค่ะ ลวดลายในแผ่นสติกเกอร์เนี่ยก็จะอยู่ในแผ่นรองเมาส์ด้วย ใครจะเอาสติกเกอร์นี้ไปติดเคสคอมติด iPad ติดมือถือก็สามารถใช้ได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นสติกเกอร์ผิวด้านๆหน่อย แต่โดยรวมดีค่ะ ให้ลายมาเยอะดีคุ้มคุ้มและของแถมต่อมานั่นก็จะเป็นแผ่นหอมกลิ่นแอปเปิลรูปทศกัณฐ์นี่ยอมแกะออกจากพลาสติกเพื่อมาให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะคะ ว่าลายใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน detail ก็ดีไม่แพ้กับแผ่นรองเมาส์เลยค่ะ ใครที่ซื้อไปเก็บใส่ห่อไว้อย่างดีก็ได้นะทุกคน น้องเหมือนเป็นของมีมูลค่าอย่างหนึ่งเลยค่ะ ส่วนด้านหลังแผ่นหอมเนี่ยก็จะมีเขียนว่าขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำศิลปะไทยไประดับโลกด้วยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของทาง LOGA รอบนี้แผ่นหอมนี่เอาใจไปเลยค่ะแบบ 10 10 10 ดีไซน์สวยมากทุกคน แล้วกลิ่นนี่คือ oh my god ขนาดวางไว้เฉยๆ เปิดห้องเข้ามา หนูยังได้กลิ่นแอปเปิลอ่ะ เกินปุยมุ้ย ขนาดอยู่ในห่อพลาสติกยังติดมากับแผ่นรองเมาส์ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นงานอาร์ตอย่างหนึ่งใครจะไปแขวนในรถก็ได้กลิ่นหอมดีค่ะ ได้รวมงานอาร์ตเอาไปเลย 10 10 และของแถมอย่างสุดท้ายจะเป็น keycap โดยในเวอร์ชันนี้เนี่ย เขาจะให้ keycap มาถึง 6 ปุ่มด้วยกัน จะเป็นลายตัวละครที่อยู่ในแผ่นรองเมาส์เนี่ยแหละ แต่จะมีขนาดเล็กกว่านิดหน่อย โดย keycap อันนี้ค่ะจะใช้วัสดุเป็น PBT dye sub ขนาด 1U จะเป็น Cherry Profile สามารถใส่กับแถวด้านบนสุดได้นะคะ ESC Row เฟซลองเอามาใส่ก็เข้ากันดีค่ะ มีหลายโทนสี ถึงรอบนี้จะไม่มี space bar เนาะ แต่ก็ให้มาถึง 6 ปุ่ม เอาไปแต่งกันแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กเลย มาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างค่ะ box set ขนาดนี้เนี่ยน้องมีค่าตัวอยู่ที่ 1,990 บาทนะคะ แล้วก็ต้องขอแจ้งว่าตัวนี้นะเป็นสินค้า limited ค่ะ มีการผลิตสินค้าจำนวนจำกัดบอกเลยไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้จริงๆ เพราะเวอร์ชัน1เนี่ยเขาทำมาดีมากเลยออกเป็นเวอร์ชัน2 แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วนะ ใครที่ชอบเนี่ยแนะนำให้รีบไปสั่งซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิป ถ้ามันหมดก็ต้องขออภัยด้วยทุกคน คือมันมีแค่นี้จริงๆ หรือว่าลองเข้าไปดูในเพจของทาง LOGA Thailand ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เผื่อยังมีหลงเหลืออยู่ แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ บางคนมาเปลี่ยนใจทีหลังเนี่ยราคา up ไป 4,000 ก็มีนะทุกคน ไม่ได้ป้ายยานะคะ แต่ว่าเอ้ย ซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับแผ่นรองเมาส์ LOGA X PUCK Version 2 Keep Calm and Play More Games ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันนะคะ แล้วก็ป้ายยาสำเร็จ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย ถ้าเกิดใครอยากดูลายอื่นๆของทาง LOGA เนี่ย สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ได้เลยนะคะเฟซรีวิวไว้อยู่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าทุกคน บ๊ายบาย